อันนี้เป็นเพลงการ์ตูนอันนี้ทำให้ลูก
อันนี้คือเพลงลูกสาว
เพลงคืออย่างนี้ลองเล่าเพลงนี้ก่อนก่อนโควิดกูขับรถไปกับเมียกูตอนนั้นเมียกูยังไม่ท้องกูก็เลยเปิด beat ในพวกแบบ YouTube อ่ะกูตอนแรกกูยังไม่รู้กูจะมีลูกหรือเปล่าเพราะกูไม่เคยมีลูกตอนนั้นเมียกูก็จะสี่สิบแล้วกูก็สี่สิบกว่าแล้วครับกูบอกเอ้ยเดี๋ยวถ้ามีลูกนะเดี๋ยวจะเอาเพลงนี้มาทำให้ชื่อเพลงว่าการ์ตูนของเธอ
เออ
ทีนี้พอวันนี้แล้วกูก็ไม่คิดว่าจะทำอะไรพอวันนี้มีลูกกูก็นึกได้พอกูเริ่มมาทำเองโอ้ยเฮียเดี๋ยวกูต้องทำเพลงให้ลูกกูอ่ะกูลืมไปกูนึกออกแล้วกูก็นัดล่ำนัดอะไรเลยก็เลยทำเพลงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอาเสียงกูที่กูร้องบนรถเอามาใส่
อัดอยู่ตอนนั้นอัดอัดเอาไว้
เอาเสียงที่ร้องบนรถอัดอัดวิดีโอเดี๋ยวกูเอาวิดีโอส่งให้เนี่ยแหละขึ้นเลยเป็นวิดีโอกูร้องสดเลย
อยากให้ฉันเป็นแบบไหนตัวการ์ตูนที่น่ารักจะทำฉันทำเพื่อเธอ ก็ไม่รู้จะเท่าไรใจที่ฉันให้เธอไปมันทำเพื่อเธอเท่านั้น จะเป็นทุกๆอย่าง ที่จะทำให้รักเธอ